รู้ไหมว่าทำไมปี 2025 ราคาทองลงยากมาก เพราะตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังซื้อทองแบบหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะจีนที่ซื้อทองแบบไม่มีเพดาน ใส่มาเรื่อยๆ ทุกเดือนตั้งแต่ปี 2022 สาเหตุคือ จีนต้องการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มความมั่นคงให้สกุลเงินหยวน เลยทยอยลดการถือพันธบัตรสหรัฐ แล้วเอาเงินมาซื้อทองหมด เพราะทองเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ถูกคว่ำบาตรและมีมูลค่าไม่ขึ้นกับสหรัฐ ไม่ใช่แค่จีน รัสเซียก็กำลังซื้อทองหนักมาก เพราะถูกคว่ำบาตรจากสงคราม จึงต้องสะสมทองเป็นหลักเพื่อเสริมระบบการเงินของตัวเอง ตุรกีก็ซื้อดุ เพราะค่าเงินลีราอ่อนหนัก เงินเฟ้อสูงระดับ 40-60% ประชาชนแห่ซื้อทอง ธนาคารกลางเลยต้องซื้อตาม เพื่อคุมเสถียรภาพประเทศ พอสามประเทศใหญ่พร้อมใจกันซื้อแบบไม่หยุดทำให้demand จากธนาคารกลางแข็งที่สุดในรอบหลายสิบปี ในขณะที่เหมืองทองผลิตได้เพิ่มน้อยมาก แค่ปีละ 1-2%เท่านั้น ทั้งหมดนี้ทำให้ราคาทองในปี 2025 ย่อได้แต่ลงแรงยากมาก เพราะมีประเทศใหญ่คอยรองรับซื้ออยู่ตลอดเวลา แถมยังมีโอกาสทำ new high ได้อีก ถ้าดอกเบี้ยเริ่มเข้าสู่ขาลงจริง ๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทองยังเป็นสินทรัพย์ที่คนทั้งโลกไว้วางใจในปี 2025 ถึง 2026